ได้ยินเสียงมัน
อ่าสบายดีสบายดีมื้อนี้ก็หัวหน้าต้อนรับเนาะ
ได้ยินเสียงติดหู
เพิ่นมาแล้วก็เฮ็ดบาร์บีคิวต้อนรับกันเนาะนี่เนาะ
เบียร์ลาว
オッケー。
อ่าโอเค
จึงได้กินได้นี่หัวหน้ามาจึงได้กิน
はい、カムチョー。
อ่าตำจอกตำจอก
ตำแก้วตำแก้ว
เบียร์ลาวเด้พี่น้องนี่นะเออเพิ่นซื้อเบียร์ลาวมาต้อนรับไง
เออ เปิดงานห้องเปิดงานห้อง
อืม เปิดงานมื้อนี้ก็ไปงานมื้อแรกมื้อนี้นะ
แซ่บ
美味しい美味しい。แซ่บ
แซ่บเออ
うまい。
แซ่บเลย เนี่ยมื้อนี้เฮาเฮ็ดบาร์บีคิวมีแต่บาร์บีคิวซี้นพี่น้อง
うん、食べよう食べよう。
ซุมนี
มีซีนมื้อนี้นะ
้ เจ้าเบื่อผักนะซุมนี้เฮ็ดสวนผักแล้วกินผักเบื่อหลาย
เพราะว่าฮักบ่พอตัด เลยกินแต่ซีน
เป็นอะไรให้ละปุ้ยเนี่ยมาไหมนะฮะ
นั่นนี่
เป็นไง
อันนี้แม่นอันพระเอก YouTube มันคนใหม่อันนี้มาใหม่
เออ
เอออันนั้นพระเอกเก่าแล้วอันนั้น
ข้อข้อฟักเนี่ยฟักตัวไว้น้ำซองยูทูบเลยเด้ออันนี้เป็นคนใหม่
อ่า อยู่ญี่ปุ่นก็มีเบียร์ลาวกินนะพี่น้อง นี่ก็เฮาก็ปิ้งงัวน้อยพี่น้องแล้วก็ซี้นหมูเด้ ซี้นหมูแล้วก็
เห็นมือ
อืม
ขางัวเป็นโต้เลย
มี ไส้กรอกพี่น้องไส้อั่วญี่ปุ่น นี่ลูกพี่ซื้อมาเนาะ นี่แหละ อ้าว
どう？時間まだ。
<coughs>
まだ。
ยังบ่สุกเถอะวะซี้นอันนั้นน่ะ ซี้นฟันน้อยงัวน้อยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ อันตรายนะ อันตรายอันตราย โอ้ยสิโอ้ยสิ
สุกแล้ว
อันนี้ก็อยู่ญี่ปุ่นจนเฒ่าเลยเนี่ยมันหัวน่ะงอกหมด
พระจันทร์กินรถแล้ว
<laughs>
ผัดดอกซากุระ
เออเบิ่งแต่ต้นดอกซากุระเลยพี่น้องเออนะ
คือกันเลยเหรอ
ว่าคำสั่งอาตมาเนี่ยโอนาจิดอก ซากุระ
白いな。
เลยเลย
หน่อยหน่อยขีบเฮ็ดใช่เดี๋ยว
อืม
ขีบเธอ
เห็นบ่เด็กมาเออน่ะ ต้องบริการเด้อโอ้
เออใส่ได้ทีรถ
เออ เออ
อันนี้พระเอกพระเอกช่อง YouTube อัน ปีสองพันสิบห้า
เขาเอิ้นเห็ดหยังอันนี้นะ
เห็ดหอม
เห็ดหอมว่ะ กูเลยอัน 日本語何これ名前
これは、しいたけ。
シイタケ
ง่ายเนาะ
うん
ซีทาเกะ
ラオあるでしょ。
ある
うん。
あー名前はเห็ดหอม
え、本
そうเห็ดหอมこれは全全部はキノコやな。
あ、そうそう、全部はキノコ。
うん、これは名前やな。
そうそう。
うん。
これあの、壁さん、プレゼント。
あ、そうか。
<laughs> 今日。
うん。
ซีนนั่นก็นมนี่เว้ยซีน มึงมา ซีนนั่น หัวน่ะนมนี่
นี่มือสังหารมัว
วันที่ใต้วันสุดบ้านดิ
อ่า อากาศเย็นเด้อพี่น้อง หนาวเลยเดี๋ยวนี้เนี่ย เบิ่งอยู่บ้านลงมาเวียงมันตับอยู่ไหนคืออีสุกเนี่ย
ทำไม่
ยังหนาวอยู่เดี๋ยวนี้นะ
明日朝寒いよ。
อืมเบียร์เนี่ยบ่ทาแซ่พี่น้องเอ้ยเย็นอยู่ละ
ทำแบบไหนก่อน
今日植えるはダメ。明日。
สิได้เฮือนอยู่นอนอยู่ไส ไปแล้วพี่น้องในเฮือนเพิ่นนอนเนาะเนี่ยอยู่แปะอันหลังอันสีอันขาวๆหั่นล่ะเดี๋ยวมื้อหน้าสิไปรีวิวให้เบิ่งมื้ออื่นนะ ไปรีวิวเฮือนผู้บ่าวโสดมาแต่น้ำปุ๋ยให้เบิ่ง
หืม โสด
ตัวลูกติดเนาะ
โสดลูกติดสองคน
สดบ่สดมือซอง
อ่า
อ้ามันคือว่าแสบเหมือนเบี้ยนี่แหละเนาะ
วันเป็นลำ
ข้าวกินแต่ละเทื่อคือบ่แซ่บ
กินอ้วกินนะ กินหรอ
เนาะ เสียบัวญี่ปุ่น
ซิมดูโซญี่ปุ่นแซ่บบ่
อืมก็ให้ว่าเบี้ยยังบ่ลงมาจักเทื่อ
เป็นน่ะคือสิว่าลาวบ่ แซ่บกว่าบ่
ไม่นอน
ฮะ
อันนั้นแห้งนี้ยังเต็มเปี่ยมอยู่นะ
โม อายเครื่องเทศหลายกว่าบ้านเฮา
อืมข้ามาเลยค่ะข้านาข้าฮา
ใส่เครื่องเทศหลายบ่
นะ
เลยค่ะ ใช่
นะ
อยากอยาก
ข้านาข้าฮามาค่ะ
หัวหน้าใครเฮาอะ
บ่มะเขือมาปิ้งเลยเนาะ
เนาะบ่มีผักเนาะ
อืมมันมีผัก
อ่าพักพักกับข้าวอยู่ไหนมันดิ
กับสมัครนะ
เป็นอากาศอยู่บ้านเฮากับอันอยู่พีนะ
ต่างกันหลายเนาะ
อืม สดจนแตกเนาะ
ก็เป็นแตก
<laughs> โอ้หนาวหลายพี่น้องเอ้ย แห้งแห้งดึกและแห้งเย็นเว้ย มื้อนี
いや、カモシカだな。そうだね。
้ ลูก
危ない、危ない鹿だよね。
ลูกพี่ บริการนะมื้อนี้
あれ
<coughs>
カモシカ美味しいよね。あんま大きな声で言えない。
เพิ่นว่าสิปิ้งอยู่เมื่อกี้นะเพิ่นบ่ให้ปิ้ง เพิ่นว่าเพิ่นสิจัดการเองว่าซั่น เฮาเดินทางเมื่อยแล้วเพิ่นบ่ให้เฮาเฮ็ดว่าซั่น มันจ่อยเนาะ
เนี่ย
ยังไง ทำ ทำเขา
ตำจอกตำจอก
หน่อยๆทำดูไม่มาแต่ออกเขาบอก
ตำจอกได้แม่หน่อยตำจอกลูกพี่ได้แม่โอ้ตายละเออ เออ แล้วเฮาเลิกเวียกเลิกงานมาแล้วก็มาซุ่มกันสินะแลงมา แก่แก่หนาว
บุญดมเลยนะ
うまいね。
อยู่บ้านเนี่ยตับจนสุก
今年はね、ビールを飲む回数増やしてるんだよね。
สั่งอันไข่เบียร์เมื่อกี้นะ
増やしてる増やしてる。
ทำแค่เบี้ยนะ
ข้างหลัง
ちょいちょい飲む。
ลองดูว่าภาษาญี่ปุ่นให้ปุ้ยฟังไอ้ดู
รอดูรอดู
เพิ่นน่ะปุ้ยเนี่ย
須崎さん。
จะคำนี่ดู
ทำหัวหน้านี่นะ
ลมหัวหน้าจะคำของดู
ทำหัวหน้าเอาเขา
ในหัวหน้าเพิ่นนั่งอยู่นี่เนี่ย
B チームの
อืม
飲み会をやろうっす。
เออ
B チーム飲み会。
<laughs> น่าบ่เบาแหละ เออ
たまたま空きがみたいなのが、
บ่เป็นก็บ่เว้า
あの、最近は
โสดเด้อผู้นี้น่ะพระสนใจก็ติดต่อมาได้ในจับถ้วยอยู่นะ
ค่อยว่านะ
最近まで飲んだ。
เอามา
うん、須崎製で飲んだんだけど。
เอาเอาเอาเกือบ
กูพัดเลย
そう。
去年中なんかもうしょっちゅういた。
ลูกน้องนะคักนะ
そうなんだ。
終わってから。
สุกแน่เผ็ดๆเผ็ด
早く来いって言われてるらしい。
มันค่อยเห็นแล้วบ่แซ่บ
เออไปก็ยังบ่ได้กินจักบาทเลยนะ
タクさん日本語が喋れるタイ人だから、
ยังบ่เฮ็ดกินน่ะ
อยู่ข้างทาง
เดือนสี่แล้วพี่น้องเอ้ยเดือนสี่แล้วยังหนาวอยู่เดี๋ยวนี้
เสียดายที่ค่อยไป
他にはあんまりない。
ไปหลายเดือนซะนะ
そう、他の人も、
มื้ออื่นนี้แฮ่งหนาวหนาวหลายในมื้ออื่นนี้
いちカフ、タイかにカフってさ、
มื้อนี้
他の人もいたけど、
ฝนอาจจะตกหน่อยหนึ่งแต่ว่า
มันบ่แม่นเห็นบ่
まあ、喋れない人ばっかり。
อุณหภูมิมันต่ำนะประมาณมันจะลงมาหาประมาณหนึ่งหนึ่งองศาสององศาล่ะ
日本語が全然わかんない人ばっかり。その中で異色だよ。あ、ありがとう。
มื้ออื่นนี้อาจจะเย็นนะ โอ้ยซีเด็ดกะ
おいしい。
โอ้ยซีกะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บเนาะแซ่บ
แซ่บ みんなもさん久しぶり。嬉しいですか？
โอ้うれしいうれしい
よかった。
うれしいうれしい
うん、忙しいね。忙しい。
そうやな
ใช่แล้ว
นี่เข้าไปเลยเนาะ
今年は二人一緒にラオ帰るから。
อ๋อ
じゅうにがつかな、多分。大丈夫、二人。
ได้จุเบอทำสั่งวะ
タム、
ใครเลยกะใครใน
いや、か、帰る帰る。
ใครเลยกะ
タムはにかげつ帰る。
อ๋ออ๋อจีบึ้นนะใครหรือใครในกะ
いやか帰らなくてもいいけどね。
เออก็ว่ากลับกลับใดแล้วว่านะมึงนะแล้วว่าเอาแต่มึงว่ามึงอีกกลับบ่บ่กลับปีหน้าน่ะ
<laughs>
โอ้โหก็
บอกมันเจอตัวจักหน่อยล่ะไปเสียใจทีหลังได้
เออ เออ
อันคืออ้ายทองไม้เด้เนาะ
เออ อืม
いやジョイとアイさんは、ラオはダメね。
โอ้ฮะได้จุ
わかった。
อืม
ว่ากันว่ากัน
もう、二人は日本ね。
เออ
คำสั่งว่าอีมาว่ามาดาบ่คาราในหั่นถ้าอือถ้าบุญถ้าบุญใครเลือถ้าบุญใครในหั่นใครเลือก็ลาวสิใครเลือก็สิโกโตในก็เนเนลือดาเกะ
わからないか。
ああ、そうか、寝るだけか。
ถ้าเพิ่นกับบิลืออีไปอะไทยกันซั่น
ใจแข็งกะ
いいよ、ボブにあの、日本でも大丈夫。
บ่กลับก็ได้แล้วบ่กลับก็อยู่นำบักจ้อยนี่
あの、雪な、雪投じ。
ปีนี้นะ สอง
เออปีนี้เนี่ยพอดีเลยก็อยู่นำบักน้อยนี่เลย
お、お父さんね。
ปีนี้นะมึงบ่หนี
อืม
อย่าว่า
บักน้อยบักน้อยลูกพี่มึงกูได้ยินลูกพี่ว่าอีส่งไปสุนยาซั่นนี่
อยู่นำหน่อยๆเด้
もうすぐサラダと
บ่บ่ไปแล้ว
เออเออบ่ไปแล้วติเน้อ
もらおうかな。あ
เออ
ว่าแล้วเน้อเออไคแด่ซั่นเนาะ
เอาอยู่เฮือนแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
เออ
ない。
มีฮ้อมีเฮือนแล้วเนาะ
เออ
ない。ちょうだい、これ。
อยู่แก้ว
อืม
美味しいね。